แก้มบุ๋มดวงเฮงรับทรัพย์อวดลอตเตอรี่ 12 ใบพ่อขิงแรงถูกเก่งไม่ไหว ดวงเฮงรับทรัพย์เหนาะๆแบบไม่ทันตั้งตัวสำหรับครอบครัวของดาราสาวแก้มบุ๋มปรียาดาถูกลอตเตอรี่งวดวันที่ 17 มกราคมกับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวเลข 92 จำนวนทั้งหมด 12 ใบหลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งจะถูกลอตเตอรี่ไปงวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมางานนี้แก้มบุ๋มอวดลอตเตอรี่ทั้ง 12 ใบลงอินสตาแกรมพร้อมทั้งถ่ายรูปคู่กับคุณพ่อเขียนแคปชั่นว่าโอเคพ่อขิงอะแรงมากพ่อถูกเก่งไม่ไหวเห็นแล้วชาวโซเชียลถึงกับต้องดีใจแทนต่างพากันซูมว่าถูกรางวัลอะไรทั้งนี้ชาวโซเชียลต่างพากันคอมเมนต์แสดงความดีใจใต้โพสต์ของแก้มบุ๋มว่า 24,000 ปังไม่ไหวคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโอ้โหสุดยอดไปเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีใจด้วยครับดวงดีขนาดนี้คิดว่างวดหน้าคงไม่พลาดอีกแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ